สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ถึง Effect Control Panel นะครับผมซึ่งในการตัดต่อวิดีโอนั้นนะครับไฟล์ทุกไฟล์เวลาที่เราเอามาใส่บนเส้นไทม์ไลน์นะครับมันจะมีลักษณะหรือว่าคุณลักษณะของมันเกือบจะเรียกว่าทุกไฟล์เลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง Effect Control นี่นะครับจะเป็นที่ที่เอาไว้ควบคุมหรือว่าจัดการนะครับไฟล์แต่ละไฟล์นะครับผมในตัวอย่างของบทเรียนนี้นะครับผมจะนำเอาทั้งไฟล์ภาพไฟล์เสียงไฟล์ graphics ไฟล์ตัวหนังสือนะครับมาทำการเรียนรู้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะสามารถปรับคุณสมบัติต่างๆได้ด้วยตัวเองครับผมไปเรียนรู้ถึง Effect Control กันเลยครับ ผมเริ่มต้นนะครับจากการนำไฟล์แต่ละประเภทเข้ามาใส่ในเส้นไทม์ไลน์นะครับเพื่อที่ว่าจะได้เห็นข้อแตกต่างนะครับของไฟล์แต่ละประเภท กด Ctrl I นะครับแล้วก็ไปเลือกนะครับไฟล์แรกนะครับผมเลือกเอาไฟล์วิดีโอมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็เลือกนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการหมดทั้งคลิปนะครับเราก็เลือกทั้ง บนทั้งภาพและเสียงมาเลยครับ จากนั้นตัวที่2นะครับผมจะทำการเลือกเฉพาะวิดีโอนะครับผมเอาวิดีโอนะครับ เราจะใช้วิธี การลากจากโฟลเดอร์มาใส่ในโปรแกรมก็ได้หรือว่าจะกด Ctrl I นะครับเพื่อเลือกเอาไฟล์วิดีโอมาใส่ คราวนี้นะครับผมจะทำการเลือกเฉพาะวิดีโอนะครับ ผมก็เลือกมาใส่นะครับเอาห่างๆกันหน่อยก็ได้ครับ ต่อมาตัวที่3นะครับที่ผมจะนำมาใส่ก็คือไฟล์เสียงนะครับ เนื่องจากไฟล์เสียงมันค่อนข้างจะยาวผมทำการกด I นะครับแล้วก็ กด O นะครับเพื่อเลือกเอาแค่บางส่วนนะครับของไฟล์มาใส่ จากนั้นนะครับก็จะเป็นไฟล์ รูปภาพนะครับผมเอาไฟล์รูปภาพมาใส่ ต่อไปนะครับเป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ PNG ครับ ก็เอาไฟล์ PNG มาใส่นะครับ แล้วก็ Ctrl I นะครับถัดมานะครับตัวสุดท้ายนะครับ ผมมีอยู่ใน ตัว นี้แหละครับก็คือไฟล์ตัวหนังสือนะครับ วิธีการใส่ตัวหนังสือในงานวิดีโอนะครับสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับในบทเรียนที่เกี่ยวกับการใส่ตัวหนังสือในเส้นไทม์ไลน์นะครับในบทเรียนนี้ผมจะข้ามวิธีการสร้างตัวหนังสือนะครับผม คราวนี้นะครับเราจะมาดูนะครับตั้งแต่ไฟล์ที่1 2 3 4 5 6นะครับผมว่าแต่ละตัวนะครับจะมีลักษณะยังไงบ้างเวลาที่เราไปดูใน Effect Control ครับ ตัวแรกนะครับก็คือไฟล์ภาพแล้วเสียงนะครับ ถ้าเมื่อคลิกไปดูนะครับ จะมีทั้งส่วนที่เป็นวิดีโอนะครับ จะมีทั้งเป็นส่วนวิดีโอแล้วก็ ส่วนที่เป็น audio นะครับ ตัวนี้ ต่อมาถ้าเกิดเป็นไฟล์วิดีโออย่างเดียวนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นไฟล์วิดีโออย่างเดียวจะมีเฉพาะส่วนที่มีวิดีโอนะครับ จะมีเฉพาะฟังก์ชันวิดีโอเท่านั้นเพื่อที่เอาไว้จัดการไฟล์นะครับ ต่อมาไฟล์เสียงนะครับ พอเป็นไฟล์เสียงปุ๊บเนี่ยจะไม่มีเรื่องของวิดีโอมาให้จัดการ จะมีเฉพาะ audio นะครับผม ส่วนตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 4 นะครับ 4 ตัวที่ 5 นะครับ ที่เป็นไฟล์ PNG นะครับ แล้วก็ตัวที่ 6 ที่เป็นไฟล์ตัวหนังสือ จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมีเฉพาะส่วนที่เป็น audio วิดีโอนะครับ ให้จัดการ คราวนี้นะครับเราไปดูแต่ละตัวนะครับ อันนี้นะครับแสดงว่าจะมีเฉพาะนะครับผมตัว Audio เท่านั้นนะครับ ที่ต่างออกไป คราวนี้นะครับในตัวที่ 1 2 3 4 นะครับ 5 นะครับผม ตัวแรกนะครับจะมี position position ก็คือตำแหน่งนะครับที่ปรากฏอยู่บนวิดีโอนะครับหรือว่า project screen นะครับ ถ้าเกิดเราลองเลื่อนดูนะครับ คลิกที่ไฟล์ก่อนนะครับผมแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ มันจะทำการเลื่อนตำแหน่งของมันนะครับ โดยตัวแรกนะครับจะเป็นแกน x นะครับผมมันก็จะเป็นการปรับตำแหน่งในด้านแนวนอนนะครับ ก็คือแกน x ส่วนตัวที่2นะครับจะเป็นการปรับตำแหน่งในช่วงแกน y นะครับผมสมมุติเราเลือกไปแล้วนะครับ แล้วเราต้องการจะให้มันกลับไปสู่ค่าตั้งต้นนะครับ เราก็แค่คลิกเนี่ยนะครับ ตัวลูกศรตัวนี้นะครับเป็นการย้อนกลับนะครับ เป็น reset parameter นะครับ ก็จะสิ้นสุดแค่นั้นเอง ไฟล์วิดีโอนะครับก็ไม่ยากมาก ส่วนตัวนี้นะครับก็เช่นกันนะครับ เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพและกราฟิกนะครับ และวิดีโอจะได้เหมือนกันหมดเลย อย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือก็เช่นกันครับผม สามารถที่จะระบุตำแหน่งได้ว่าจะให้มันอยู่บริเวณไหน ถัดมานะครับผมก็คือเรื่องของ Scale ซึ่ง Scale นะครับคือขึ้นอยู่กับว่าต้นฉบับของแต่ละไฟล์มีขนาดเท่าไหร่ ถ้าดูดีๆนะครับ ผมจะย่อให้ดูนะครับ ตัวไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับ จะเท่ากันกับถ้าดับเบิลคลิกลงไปเราจะเห็นว่าจะมีกรอบสีฟ้าใช่ไหมครับ ซึ่งกรอบสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นขนาดเท่ากับขนาดของsequence ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แต่ว่าไฟล์ภาพนี้นะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกไปนะครับเราจะไม่เห็นใช่ไหมเพราะมันใหญ่มากนะครับ ขนาดจริงนะครับ มันจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น 100%ที่ว่านี้คือ 100%ของต้นฉบับนะครับผม ถ้าต้นฉบับเป็นขนาดเท่ากับหน้าจอที่เรากำหนดไว้แล้วก็จะเท่ากันพอดี แต่ว่าถ้าเกิดเป็น 100%ของที่เราเอามาใส่นะครับ มันใหญ่ นะครับ เราก็ต้องจำเป็นต้องทำการย่อนะครับผมอ่ะ คราวนี้ เราสามารถที่จะย่อได้นะครับ Scale อย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็สามารถที่จะย่อได้ ถ้าใครมีเมาส์ปากกานะครับ สามารถที่จะปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับ คลิกที่ตัวเลขแล้วก็ปรับได้นะครับ หรือว่า ตัวเมาส์ที่มันมี ตัวลูกล้อนะครับ ที่มันหมุนได้นะครับ ก็จะ ช่วยประหยัดเวลาในการ ใส่ตัวเลขลงไปนะครับ ก็ลองปรับดูได้ครับ ตัวหนังสือก็เช่นกันครับ ตัวหนังสือถ้าสมมติว่าเราสามารถแก้ไขตัวหนังสือได้นะครับ ทั้งในต้นฉบับของมัน หรือว่าจะมาปรับที่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เรื่องของความใหญ่ของตัวหนังสือ คราวนี้นะครับ ในการใช้ตัวหนังสือ ใช้สเกลนะครับ แล้วก็ position เนี่ยสามารถใช้พร้อมกันได้เลยนะครับ รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เช่น position นะครับ ผมอยากได้ให้มันอยู่มุมล่างสุดใช่ไหมครับ วิดีโอนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนอย่างนี้ครับ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือตัวนี้นะครับ เราอยากให้มันอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ ใหญ่ไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ให้มันอยู่ข้างบน ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันเล็กๆลงนะครับ เราต้องคลิกที่คลิปก่อน แล้วก็ลอง ปรับดูอย่างนี้นะครับ ก็ลองเลื่อนดูตำแหน่งของมัน ตัวหนังสือก็เช่นกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้มันอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กลงนะครับ เพราะว่าถ้าใหญ่ มันก็จะบังภาพข้างหลังนะครับ สมมุติว่าเราเอาตัวหนังสือเนี่ยมาซ้อน บนวิดีโอนะครับ สมมุติ ผมเอาวิดีโอ ให้ขนาดเท่าเดิมนะฮะ อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวหนังสือเดี๋ยวย่อลงนิดนึงนะฮะ ตัวหนังสือ เราก็คลิกที่ไฟล์ตัวหนังสือแล้วก็ปรับขนาดลง ส่วนไฟล์วิดีโอแล้วก็เลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ถัดไปนะครับก็คือ rotation ก็คือการหมุนครับผม การหมุนนะครับก็ทำได้เหมือนกันกับทุกอย่างเลย หมุนวิดีโอนะครับผม ในกรณีนะครับที่สมมุติว่าเรานะครับ เราได้วิดีโอที่มันกลับหัวมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ใช้วิธี rotate เนี่ยนะครับในการแก้ไข หรือว่าโลโก้หรืออะไรต่างๆนะครับ graphics บางทีเราก็อยากให้มันหมุนๆนะครับ ก็ทำได้นะครับ หรือว่าตัวหนังสือนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันอยู่ในแนวนอนอย่างนี้นะครับ ขอโทษครับอยากอยู่แนวตั้งนะครับ ผมเอาสัก 90 ลบ 90 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ลองหาตำแหน่งประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ลองเอามาประกอบกับวิดีโออื่นดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ผมไม่ให้มันหมุนนะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถจะใช้ได้นะครับผมเรื่องของ rotate นะครับผม ส่วน anchor point เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ ตัว ใน Photoshop นะครับ ก็คือเป็นเหมือนจุดอ้างอิงนะครับ ว่าจะให้มันหมุนตรงไหน โดยปกติแล้วถ้าสมมุติว่า เราจะสังเกตนะครับ ก็คือ ถ้าเราคลิกลงไปที่คลิปนะครับ เราจะสังเกตก็คือมันจะหมุนบริเวณจากแกนกลางนะครับผม คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดผม หมุนใช่ไหมครับ มันก็จะหมุนเหมือนแกนมันจะอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าเราปรับตรง anchor point นะครับ anchor point ตรงนี้เราไม่เห็นใช่ไหมครับผม เห็นไหมฮะ คราวนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมดับเบิลคลิกเนี่ยจะเห็นมีตัวนี้นะครับผมเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดอ้างอิงนะครับ หรือ anchor point ตัวนี้นะครับ โดยมูลฐานนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับ เราสามารถที่จะปรับมันได้นะครับ ว่าจะให้มันอยู่ไหน ถ้าสมมติผมจะให้มันอยู่มุมสุดเลยนะครับ มุมสุด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวตำแหน่งแล้วก็ให้มันปรับให้มันลงมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เวลาที่มันหมุนใช่ไหมครับ มันจะไม่ได้หมุนรอบตรงกลางแล้ว มันจะหมุนรอบไอ้ตัวนี้นะครับผม ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง มีประโยชน์ในแง่ของเวลาที่เราไปใช้ ตัดต่อในขั้นที่สูงขึ้นก็คือเรื่องของการใช้วิธีการซูมหรือว่าการปรับมุมมองต่างๆนะครับผมเรื่องการใส่ anchor point หรือว่ากำหนดจุดเนี้ยก็จะสามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับผม คราวนี้นะครับผมรีเซ็ตทุกอย่างกลับมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ opacity นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องเสียงครับ เพราะว่าเรื่องเสียงนะครับ มันยังไม่มีฟังก์ชันอะไรใน Control Panel นะครับ ก็เลยยังไม่ได้พูดถึง คราวนี้นะครับมาถึง opacity นะครับ opacity เนี่ยก็จะเป็น นี่นะครับ ก็จะมีเรื่องของ ความสว่างนะครับผม opacity โดยปกติแล้วก็คือจะเป็น 100% นะครับ ถ้าสมมติ เอาเหลือ 40% นะครับ มันก็จะทำให้โปร่งใสนะครับผม แต่ด้วยความที่พื้นหลังมันเป็นสีดำนะครับ มันเลยทำให้มองไม่เห็น คราวนี้ผมลองซ้อนวิดีโอดูก็ได้ครับ ผมเอาวิดีโอตัวนี้นะครับมาซ้อนกัน อันนี้จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ แล้วผมเอาลองปรับ opacity ของตัวข้างบน จะเห็นว่ามันเริ่มซ้อนใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีความโปร่งใสอยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ blend mode เนี่ยจะเหมือน Photoshop เลยนะครับ ก็คือการ blend นะครับจากไฟล์ทั้งสองเนี่ยไฟล์บนนะครับ ใส่กับไฟล์ข้างล่าง ก็เลือกดูได้นะครับว่าอยากให้มัน blend หากันแบบไหนนะครับ จะเอา multiply หรือว่า linear color นะครับ มันก็มีมาให้ใช้นะครับ ก็ลองคลิกดูได้นะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยก็จะใช้บ้างบางครั้งนะครับ นี่ครับก็คือตัว blend mode นะครับ ตัว blend mode ส่วนตัวนี้นะครับ ตัว time remapping เนี่ยจะใช้กับพวก speed นะครับ เพราะนั้นผมก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วกัน เพราะเราจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมากเท่าไหร่ คราวนี้มาถึงตัวถัดมานะครับ ก็คือตัว audio นะครับ ตัว audio นี้นั้นนะครับจะเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้ audio จะอยู่บริเวณข้างล่างสุดนะครับ ส่วนตัวที่เป็นภาพต่างๆนะครับ จะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ จะมีอยู่สำหรับไฟล์ที่เป็นไฟล์ audio เท่านั้น หรือไฟล์วิดีโอที่มีเสียงเท่านั้นนะครับ อย่างนี้นะครับ Audio นะครับ มันก็จะมีเรื่องของ Volume นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เรื่องของ Volume นะครับ เสียงโดยปกติมันจะเป็น 00 เดซิเบลนะครับ ทั้งตัวนี้ด้วยก็จะเป็น 00 เดซิเบล เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับผมสมมุติว่ามันเสียงค่อยก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ถ้ามันเสียงดังก็ทำการลดมันลงไปนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติว่า ผมติ๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถ้ามันเสียงดังนะครับ ค่อยนะครับ ก็ปรับให้มันดัง ถ้ามันดังมากจนถึงขั้นสีแดงเนี้ยถือว่าไม่โอเคแล้วนะครับ ต้องพยายามไปปรับให้มันอย่าเกินเส้นสีแดง โอเค แต่ถ้าสมมุติว่ามันดังมากในความรู้สึกนะครับ ก็ทำการปรับลงได้ หรือว่าจะใช้ในฟังก์ชัน หรือว่าเป็นการปรับเพื่อให้เป็น Music Background ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ยิ่งอย่างนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะปรับเสียงตัวนี้ให้มันเป็นขนาดเบาๆนะครับ คลอไป ส่วนตัวอื่นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ ผมก็อันนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ผมขออนุญาตนะครับ ไปเพิ่มเติมในของ Audio นะครับผม วิดีโอของ Audio โดยเฉพาะเลยนะครับผม อีกอันนึงนะครับที่เรามักจะได้เจอนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่เอฟเฟกต์ไปนะครับ ผมเอาเอฟเฟกต์บางตัวนะครับ เช่น เรื่องของเบลอแล้วกันนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องได้เรียนเรื่องเบลอนะครับ เช่น Gaussian Blur นะครับ เอามาใส่ในไฟล์วิดีโอนะครับ โดยเห็นไหมฮะ ถ้าเราเอาเอฟเฟกอะไรก็ตามมาใส่นะครับผม โดยตอนแรกมันจะไม่มีใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเอามันออกก่อน ตอนนี้ครับ ตอนแรกไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีเลย มันจะมีเฉพาะวิดีโอแล้วก็ audio นะครับ พอเอา Gaussian Blur มาใส่นะครับ เอา Gaussian Blur เนี่ยมาใส่ในไฟล์นะครับผม มันก็จะเพิ่มมาให้ ซึ่ง Gaussian Blur นี่ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมาจัดการนะครับผม เกี่ยวกับไฟล์นะครับ เรื่องของความเบลอของวัตถุต่างๆเนี่ยก็สามารถจะมาจัดการได้ รวมไปถึงนะครับเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับที่อยู่ใน Panel Effect เนี่ยนะครับ ที่เวลาที่เราลากมาใส่นะครับ มันก็สามารถที่จะมาจัดการได้หมดเลยนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะครับของ Effect Control นะครับว่ามีการจัดการยังไงลักษณะยังไง ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ